กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดยกระชายขาว
ครับ
ตาบีจีคุณผู้ชมนะฮะ เขาเรียกว่าร่างกายเวลาเราอ่อนแอเนี่ยพักผ่อนน้อยอ่อนแอเนี่ยมันก็ต้องบำรุงยังไงให้ดีมันก็ต้องทานผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารสกัดที่มันได้มาตรฐาน
อืม
และก็มีคุณภาพ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการควบคุมไวรัสนะฮะและก็ฆ่าเชื้อไวรัส เพราะว่าในบรรยากาศบ้านเราเนี่ยตอนนี้ไวรัสมันเยอะไปหมดเลย และนอกจากการฆ่าเชื้อไวรัสควบคุมไวรัสเพิ่มจำนวนเขาเรียกว่าทำให้เราแข็งแรงแล้วเนี่ย เขายังใส่สารสกัดอีกตัวหนึ่งก็คือสารสกัดจากมะขามป้อม ซึ่งมีวิตามินซีที่สูงมาก บรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอ และสารสกัดจากกระชายขาวตาบีจีเนี่ยดูดซึมได้ 100% ไม่ทิ้งสารตกค้าง หลายคนคิดว่ามันต้องแพงแน่เลย 700-800 แน่เลย
อืม ครับ
ดิฉันบอกเลยนะครับว่าราคาเนี่ยไม่ถึง300ค่ะ
ต้องบอกแบบนี้ว่าราคาโปรโมชั่นจริงๆ1กระปุกเนี่ยปกติราคา290 บาทนะครับแต่ถ้าวันนี้คุณได้โปรโมชั่นเป็นโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยเนี่ย5กระปุกเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นสุดคุ้มแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวนะฮะใครสนใจเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะครับ0957184624 หรือที่ LINE แอดครับมุมขวาหน้าจอพิมพ์ไซน์นะฮะตามด้วยโค้ดสุขภาพดีสแกนกับโค้ดได้เลยกลับกระชายขาวตรา BG นะครับ
อ่ะนะครับมากันที่ข่าวบันเทิงต่อเลยค่ะ
ไม่รู้อะไรยังไงนะครับตุ๊กกี้สุดารัตน์นะฮะโพสต์ข้อความชวนสงสัยสื่อถึงใครไม่ทราบครับโพสต์ล่าสุดเองเนี่ยทางด้านของตุ๊กกี้เองเนี่ยนะฮะได้มีการโพสต์ภาพลงใน IG Story ส่วนตัวซึ่งเป็นภาพในขณะที่ช่างภาพกำลังถ่ายงานอยู่ในสตูดิโอแห่งหนึ่ง
อ่า
พร้อมข้อความชวนสงสัยว่าทำงานโฟกัสให้ตรงจุดจะได้ไม่ขาดตกบกพร่องนะฮะแหมบอกเลยว่าข้อความคำคมที่ตุ๊กกี้สุดารัตน์โพสต์นั้นเนี่ยนะฮะทำเอาชาวเน็ตหลายๆคนเห็นก็ต่างพากันสงสัยได้เป็นอย่างมาก
เออ
ว่าแต่จะตั้งใจสื่อถึงใครหรือเปล่าหรือจะมีนัยยะสำคัญอะไรหรือไม่ดูแล้วเหมือนจะมีกลิ่นแปลกๆนะ เห็นทีก็ต้องจับตาดูก่อนนะว่า สิ่งที่โพสต์ไปเนี่ยคือโพสต์เฉยๆหรือเปล่าหรือว่าโพสต์หมายถึงใครหรือเปล่านะฮะ
เออ
คราวนี้เองเนี่ยพอโพสต์แบบนี้ไปปุ๊บเนี่ยมันก็เชื่อมโยงเลยครับเพราะว่าพี่ณวัฒน์เองก็ไม่รู้ว่าโพสต์สื่อถึงใครเหมือนกันว่าแม่พระนะฮะ
อืม
เพราะว่าโพสต์แบบนี้ก็บอกว่าถ้าจะเป็นแม่พระพูดเฉพาะเรื่องของตัวเองก่อนก็ได้ไม่ต้องพูดพาดพิงองค์กรอื่นทำให้รู้เรื่องของคนอื่นจริงหรือเท็จเนี่ยไม่รู้ถ้าพูดความจริงก็ต้องมีหลักฐานและพูดมาให้ชัดๆอย่าพูดลอยๆนักข่าวโทรมาผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงครับและช่วงนี้ผมก็ยุ่งมาก
เขาไม่ได้เกี่ยวกันนะคะตุ๊กกี้กับพี่วัดไม่ได้โพสต์เกี่ยวกัน
ๆครับ
พี่วัดโพสต์ถึงอีกคนนึง
อันนี้แม่รู้แล้วใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
พี่วัดโพสต์ถึงคุณแม่ปอปลา
อ๋อเหรอ อืม
คุณแม่ปอปา
แม่ป๊อกแป๊ก
แม่นี้ก็ได้
แม่อะไรแม่ประนอม
แม่ประนอม แม่ประเทืองแม่ประเทือง
อยากกิน แม่ประเทืองเออ
แม่ประเทือง คือการที่ หน้าโรงพักมีคนเอาไปพูดบอกว่าเป็นมิสแกรนด์ไง
อืม
แล้วนักข่าวก็ได้ยินกันหมด ที่ถูกข่มขืนคือเวทีมิสแกรนด์
อืม
แล้วทีนี้นักข่าวช่องเนี้ยช่องที่ว่าไปทำข่าวเนี่ยน้อยสีเนี่ยเขาก็ถามชัดเลย
อืม
มิสแกรนด์ปทุมใช่ไหมครับ
อืม
ที่ไปถามน้องคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาเขาก็ถามชัดนะคะเรื่องเด่นเย็นนี้
อืม อืม
มิสแกรนด์ปทุมใช่ไหมครับเพราะแถวนั้นมันคงไม่จะไม่มิสแกรนด์ไหนแล้วล่ะค่ะมันก็มีมิสแกรนด์ปทุมแถวคลองหลวงปทุมธานี
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยคนเขาก็เลยโทรไปหาณวัฒน์
อืม
ว่าสรุปแล้วเนี่ยกองประกวดพี่วัดเนี่ยมีการข่มขืนกันเหรอที่มิสแกรนด์ปทุมธานี
ครับ
เพราะว่าพี่ณวัฒน์นี่ก็เป็นผู้อำนวยการใหญ่
อืม
แต่ถ้ามาถามพี่วัดเนี่ยพี่วัดคงตอบอะไรไม่ได้เพราะลิขสิทธิ์เนี่ยเขาต้องไปถาม
อืม
PD จังหวัดปทุมธานี
อืม
เพราะว่า PD จังหวัดปทุมธานีเนี่ยเขาซื้อลิขสิทธิ์ไปจากพี่วัดไปแล้ว
อืม
พี่วัดขายลิขสิทธิ์ให้เขาไปแล้ว เขาก็ยกหูถามเลย
อืม
คุณเช็คมานี่ ในกองมิสแกรนด์ปทุมธานีมีใครถูกข่มขืนบ้าง
อืม
นี่เขาก็เช็คเลย ไม่ถึง10 นาทีน้องๆนางงามเขาก็ยืนยันกันว่ามิสแกรนด์แล้วก็ PD เขาก็รวบรวมมาบอกว่ามิสแกรนด์ปทุมธานีไม่มีใครถูกข่มขืน
อืม
แต่ถามว่าช่างภาพน้องเขาที่ตกเป็นผู้ต้องหาผู้ชายคนนั้นมา แล้วเขามาเขาทำงานแล้วเขาก็กลับ เขาไม่ได้มีมาค้างคืนเขาไม่ได้มาอะไรเขาก็กลับ
มาถ่ายแล้วก็เสร็จแล้วกลับไป
มาถ่ายเสร็จเขาก็ชอบถ่ายนางงามแล้วเขาก็กลับ
อืม
ไม่มีการถูกข่มขืนทำไมถึงกล้าพูดชื่อจังหวัดเพราะว่านักข่าวถามแล้ว
อืม
ไปถามเจ้าตัวแล้วว่าคุณมีอะไรกับมิสแกรนด์ปทุมธานีหรือเปล่าเพราะมันมีหมายจับอยู่ที่คลองหลวงและมิสแกรนด์ปทุมธานี
อืม
ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าประกวดตรงนั้นตลอด
อืม
นะคะ เขาบอกไม่มีข่มขืนตรงนั้นนะครับไม่มีเด็กก็ยืนยันน้องๆนางงามเขาก็ยืนยันกันว่าไม่มีการถูกข่มขืนนะครับ
อืม
นั่นแหละ ก็เลยออกจดหมายจาก PD จังหวัดปทุมธานีมาให้ว่าไม่มีการถูกข่มขืน
อืม ก็แจ้งไปในเพจเรียบร้อยแล้วอ๋อแสดงว่ากรณีของคุณตุ๊กกี้กับพี่ณวัฒน์นี่หลายคนเชื่อมโยงว่า
ไม่เกี่ยวกันค่ะตุ๊กกี้เขาก็เอากระแสเฉยๆว่าตากล้อง พวกมึงก็โฟกัสให้ถูกจุดนะอันนี้ก็เป็นอารมณ์ของตุ๊กกี้ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน
อ่า อ๋อในมุมของเขาไป
แต่ที่พี่วัดโพสต์เนี่ยเขาโพสต์หมายความว่า ถึงแม่ปอป่า
อืม
แม่ปอป่า แม่ประเทือง
ประเทือง แม่ประเทืองหรือแม่ประนอมก็ได้
นะคะ
ถ้าอยากกินไก่ทอดก็ซื้อน้ำจิ้มแม่ประนอมไป
ใช่ค่ะนะคะ
เออ <laughs> โอเค
ค่ะหรือแม่ประหยัด
ได้เลย แม่ประหยัดก็ได้
นั่นแหละค่ะ
เออหรือแม่ประยุทธ์
แม่เอาวิทย์ด้วยไหมมึงเอาไม้หมดเลยห่าแม่ง ดึงการเมืองมันร่วมกับนางงามแล้วมึงนี่เก่งนะโยม
ไม่ได้ดึงก็คนเรามันชื่อประยุทธ์ก็เยอะแยะ
ไม่อย่าไปยุ่งกับท่านเลยท่านบริหารบ้านเมืองไป
ไม่ได้หมายถึงนายกเลย
อย่าไปยุ่งกับท่าน
ทำไมเรา
เราพยายามที่จะไม่ยุ่งการเมืองนะคะเพราะว่าเราก็ถือว่าเพื่อนที่ฉันพี่ที่ฉันอยู่หลายฝักหลายฝ่ายฉันไม่อยากรำคาญปวดหัว
อืม
อะไรดีแล้วก็ต้องชมอะไรไม่ดีแล้วก็ตำหนิเข้าไปนะคะ
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี
บุ๋มก็ว่าดี
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี
ไอ้บุ๋มยุ่งด้วยแบบงานนี้
ไม่มี
บุ๋
เออทำไมไม่มีวะแม่
มมันเก่งแต่บุ๋มมันเป็นคนนิสัยดีนะมันชอบช่วยเหลือคน
อ๋อ เอ้ย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะเออหลายเมื่อวานนี้เห็นพูดคนก็พูดอยู่ว่าเอ้ยเกิดเหตุการณ์แบบการข่มขืนกันอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงไม่พี่บุ๋มถึงไม่ก้าวเข้ามาแบบ
ไม
ดูแลเรื่องตรงนี้
่บุ๋ม มันรอดูทีท่ามันไม่ใช่ยุ่งทุกเรื่องบุ๋มมันก็ต้องแหมมันก็ต้องดูก่อน
แต่นี่มันก็มีทนายนิด้าช่วยแล้วไหมเอ่อ
ใช ถ้ามีอะไรเดี๋ยวบอกบุ๋มอะไรดีบุ๋มก็ว่าดี
เออ <laughs> เดี๋ยวผมเคลียร์ให้
บุ๋มมันก็ชอบช่วยเหลือคนมันเป็นคนจริงใจ
ครับ ครับ
แต่คนมักจะเอาความจริงใจบุ๋มเนี่ยไปแกล้งไอ้บุ๋มต้องระวัง
อืม ครับ
สงสารมัน
โอเค
มันก็ช่วยเหลือคนนะบุ๋มมันน่าเห็นใจบุ๋มงานมันเยอะด้วย
ครับ
ไม่มีอะไรก็จ้างบุ๋มนะครับบุ๋มน่ารักค่ะ
ครับผม
อ่ะหมดหรือยังคะ
เดี๋ยวพักเบรกก่อนช่วงนี้นะครับ
ต้องขอขอบคุณกระชายขาวตาบีจีนะคุณผู้ชมนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยนอกจากมีกระชายขาวที่จะไปเพิ่มภูมิและก็ฆ่าเชื้อไวรัสแล้วเนี่ยเรายังใส่เขาเรียกว่ามะขามป้อมนะฮะ มะขามป้อมมีวิตามินซีที่สูงนะฮะ
ครับ
บรรเทาหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอแล้วก็สารสกัดจากกระชายขาวตาบีจีดูดซึมได้ 100% ไม่ทิ้งสารตกค้าง
อืม ครับ
ราคาหลักร้อยค่ะวันนี้
วันนี้บอกเลยว่าคุ้มจริงๆกับโปรสบายกระเป๋านะฮะวันนี้1กระปุกปกติราคา290 บาทแต่ถ้าวันนี้คุณซื้อ5กระปุกกับกระชายขาวตา BG ลดเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นหาแล้วเหลือแค่กระปุกละแค่200 บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจนะครับเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วครับ0957184624 0957184624นะครับหรือที่มุมขวาหน้าจอกับโค้ดสุขภาพดีสแกน QR Code ได้เลยกับกระชายขาวตรา BG ครับ
อ่ะพักกันสักครู่นึงก่อนครับ